คันบักบุญกอบพอมันหูจักบ่ได้ลูกผู้ชาย จะแม่นมันสิดีใจแฮงแม่นาง
ฉันไม่ดีใจด้วยหรอกนะแม่ แม่ลืมไปแล้วเหรอ ลูกฉัน หัวใจผิดปกติอะ
มันสิบ่ร้ายแรงปานนั้นดอก
หรือหลานผู้ชายวะ
เออ โบราณว่าไว้นะคะ ถ้าแม่ท้องแล้วขี้เหร่เนี่ย ต้องได้ลูกสาวแน่ๆค่ะเฮ้ย ถ้างั้นนะ แววขอทายว่า คุณแสงต้องได้หลานสาว
ถ้าฉันได้หลานสาวจริงอย่างที่แกว่านะ ฉันจะให้เงินแก10,000
จริงนะคะคุณแสงรีบไปหาคุณพ่อกันเลยค่ะ
ไป
สู้ด้วยความดี จนกว่าแสงจะส่องประกาย จะสู้ด้วยหัวใจ จากมือสิต้องได้ดี เทียนที่ซ่อนแสงอยู่สิเฮ็ดให้หูในคุณความดี แสงสว่างจากเทียนเล่มนี้สิคอย ส่องทาง